จะพูดถึงเพื่อนผมนะครับอัจฉริยะ ตอนนี้ก็มีคนอะไรมีหมู่เอาหมู่อาร์มอะไรทนายคนนั้นคนนี้อะไรจะพากันไปแจ้งความเพื่อนผมหมิ่นประมาทผมได้คุยกับเพื่อนผมแล้วนะครับเพื่อนผมไม่เคยหมิ่นประมาทใคร นะอัจฉริยะเป็นคนดี เป็นนักรบพร้อมสู้เป็นนักแฉเหมือนผมนะครับอัจฉริยะก็พร้อมติดคุกเหมือนกันไม่เป็นไร นะหมู่องหมู่อาร์มกำลังจะไปแจ้งความอะไรต่างๆนะตามสบายครับ แต่ผมเชื่อนะครับอัจฉริยะ ไม่เคยหมิ่นประมาทใครมีแต่พูดความจริงเป็นประโยชน์สาธารณะ นะครับ นะเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่เป็น FC ผม FC ทนาย FC คุณอัจฉริยะไม่ต้องเป็นห่วงอัจฉริยะ เขาสบายใจ ร้องเพลงคาราโอเกะทุกวัน ไม่ต้องห่วง นะครับใครอยากจะแจ้งความแจ้งอะไรต่างๆก็แจ้งไปแต่ถ้าเกิดไปแจ้งความเท็จอัจฉริยะบอกว่าก็จะโดนแจ้งความกลับ ทั้งคนที่แจ้งความและคนพาไปแจ้งความเขาเรียกว่าตัวการร่วมกัน นะจงใจทำลายชื่อเสียงอัจฉริยะอัจฉริยะก็จะดำเนินคดีกลับไม่ต้องห่วงครับและตอนนี้อัจฉริยะนั้น <coughs> นะกำลังให้การต่อพนักงานสอบสวน นะครับเกี่ยวกับเรื่องทนายความคนดังเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดเรื่องมาตรา 100/2 ใช้เอกสารปลอมเขาฝากมา ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายก็บอกว่าไม่อยากให้อัจฉริยะพูดเยอะให้เดชาพูดแทน ส่วนใครจะฟ้องหมิ่นประมาทผมก็เรียนเชิญนะครับผมยินดีติดคุกติดตาราง นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมเข้าไปเรือนจำปุ๊บผมก็จะขออนุญาตไลฟ์สด <laughs> นะพี่น้องครับตอนนี้เข้ามา 4,000 กว่าคนแล้วครับ รีบแชร์นะครับ รีบแชร์รีบกดติดตามอาจารย์เดชานะครับก่อนที่อาจารย์เดชาจะติดคุก เพราะโดนข้อหาหมิ่นประมาทจากทนายความดังๆทั้งหลายเขาเตรียมฟ้องครับ บางคนก็บอกว่าจะฟ้องอาจารย์เดชา10,000 คดีบางคนก็บอกจะฟ้องอาจารย์เดชา500,000 คดีโอ้โห จะฟ้องอาจารย์เดชาเยอะขนาดนั้นนะครับ อาจารย์เดชาก็แฉทุกวันนะครับแฉเพื่อชาติ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องของบุคคลสาธารณะเราวิจารณ์ได้เต็มที่ไม่เป็นไรหรอกทนายเกิดผลอะไรผมวิจารณ์เต็มที่ แล้วผมยอมติดคุกครับพอไปศาลบอกผมพูดจริงทำจริงทุกอย่าง
การให้ความรู้ทางกฎหมาย
ผมไม่รู้นะ
เมื่อเช้าเนี่ยผมตื่นมาดูข่าวนะฮะที่โรงพักมินบุรีจำได้ไหมมีคนหนึ่งอายุ40กว่าขับรถ ไปชนผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณ20ปีกว่าแล้วเขาก็ตั้งท้องอะ ชนเสร็จแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ตายคาที่พร้อมลูกในท้อง5 เดือนหรือกี่เดือนอะ ผมดูข่าวแล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่น่าเกิดขึ้นเลยถ้าเราขับรถด้วยความระมัดระวังเนี่ย นะอุบัติเหตุแบบนี้ไม่น่าเกิดขึ้นในท้องที่สน.มินบุรีใกล้บ้านผมเลยครับ นะบ้านผมก็มีอยู่ที่ท้องที่นิมิตใหม่ติดกับก็ใกล้ติดกับสน.มินบุรีเนี่ยครับ นะครับนะใกล้ๆแฟชั่นไอแลนด์นะครับใกล้ๆกับ สวนสัตว์ นะ ซาฟารีพาร์คนะครับใครๆมาเที่ยวซาฟารีพาร์คก็มาบ้านผมได้ใกล้ๆมาเนี่ยมาเยี่ยมนะไม่ใช่มาดักยิงผมนะครับถ้าจะยิงเนี่ยผมต้องยิงก่อนนะครับเพราะว่าผมต้องป้องกันตัว ผมเตรียมไว้ทั้งหมดแล้ว5กระบอกนะเรามีทั้งปืนใหญ่อะไรต่างๆเตรียมพร้อมเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นใครอย่ามายิงผมนะผมเตรียมไว้แล้ว5กระบอก นะครับนะแล้วก็มีมือปืนอีกสองตัวครับมีหมา2ตัวคอยป้องกันอยู่ นะครับอันนี้ก็เล่าเล่นๆฮาๆกันไป ก็ปรากฏว่า คนที่ขับรถชนผู้หญิงเนี่ยตายท้องกลมหลบหนีศาลออกหมายจับแล้ว นะปรากฏตำรวจก็ไปที่บ้านเมียของผู้ที่ขับรถชนคนตายหลบหนีนะครับ ไปเจอเมียแต่ไม่เจอผู้ต้องหา ทำงานอยู่แถวแฟชั่นไอแลนด์ ก็อยากจะฝากนะครับใครเจอคนร้ายที่ขับรถชน ผู้หญิงตายท้องกลมนะครับ ช่วยกันชี้เบาะแสแล้วก็ให้ตำรวจที่ไหนก็ได้จับได้เลยนะฮะตำรวจทุกท้องที่จับได้เลย นะครับเพราะมีหมายจับแล้วเนี่ย หมายจับเนี่ยจับได้ทั่วราชอาณาจักรนะ ตำรวจคนไหนก็จับได้ นะครับเวลาที่ศาลออกหมายจับแล้วท่านในกรุงเทพนะศาลเนี่ยเขาจะเขียนอะไรก็ทำหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบาลถ้าต่างจังหวัดเขาก็ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค เพราะฉะนั้นตำรวจทุกที่นะครับ นะครับแล้วก็พี่น้องประชาชน FC ทนายคลายทุกข์เราทำหน้าที่พลเมืองดี พลเมืองดีก็คือช่วยกันแจ้งเบาะแสว่าไอ้คนที่ขับรถชนผู้หญิงท้องกลมตายอยู่ตรงไหนยังไงจับนะครับเรียกตำรวจใกล้บ้านจับได้เลยครับ นะหมายจับเนี่ยเขาสามารถที่จะใช้หมายจับทางมือถือได้ที่เรียกว่าใช้หมายจับทางอิเล็กทรอนิกส์ ทุกวันนี้มันมีพรบธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์2544ถ้าอาจารย์จำผิดก็กราบขอโทษได้แต่คิดว่าอาจารย์ไม่น่าพลาด นะเพราะอาจารย์ก็อ่านหนังสือทุกวันตื่นเช้ามาก็อ่านนะครับตกเย็นก็นั่งดิ้งนะอาจารย์เนี่ยเป็นคนที่สุดยอดครับ เย็นนั่งดิ้ง มาเมื่อคืนนี้ก็นั่งดิ้งครับนะเช้าก็อ่านหนังสือเป็นคนที่เขาเรียกว่าครบวงจร นะสายบันเทิงสายฮา นะครับทุกอย่างพร้อมนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นก็เจอที่ไหนจับเลยครับหมายจับใช้ได้ทั่วราชอาณาจักรใช้ได้จนกว่าจะเพิกถอนหมายจับเพราะจับเสร็จปุ๊บเขาศาลก็ให้ตำรวจพาตัวไปส่งศาลนี่หลักกฎหมายนะไม่ใช่ตำรวจจับเสร็จแล้วพาไปตบทรัพย์เข้าเซฟเฮาส์อย่างนี้ไม่ได้ <laughs> ก็ฝากพี่น้องตำรวจนะครับ เวลาจับผู้ต้องหาหรือจำเลยตามหมายจับจับแล้วต้องส่งศาลนะครับ ไม่ใช่จับเสร็จแล้วตบทรัพย์นะครับไม่ได้ครับ นะ หลายๆคนเป็นนักศึกษากฎหมายถามมาตราอะไรครับประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 83 วิธีการจับ จะจับเขาก็ต้องแสดงหมายจับ <coughs> แล้วก็บอกเขาว่าคุณกำลังถูกจับนะ เราจำเป็นต้องพาคุณไปโรงพักไม่ใช่พาไปเซฟเฮาส์วน3รอบแล้วก็เฮ้ยมึงมี 200,000 ไหมนะ นะถ้าเองมี 200,000 จ่ายให้ข้าข้าจะปล่อยเองไม่ได้ แบบนี้เขาเรียกว่าตบทรัพย์ศาลฎีกา ตัดสินมาเยอะ <coughs> มาตรา 84 นะมาตรา 83 เนี่ยวิธีการจับต้องแจ้งเขาก่อนว่าเขาต้องโดนจับแล้วนะ คุณต้องโดนจับแล้วแล้วก็ผมต้องพาคุณไปโรงพักนะต้องแจ้งเขามีแค่นี้ครับ ถ้าว่ากันตามทฤษฎีเลยก็ต้องยืนอ่านหมายจับ แต่ส่วนใหญ่นะครับในทางปฏิบัติมันยืนอ่านหมายจับไม่ได้พอเจอคนร้ายค้ายาบ้า สวัสดีครับผมตำรวจแสดงตัวอะไรต่างๆกว่าจะอ่านหมายจับไอ้พวกค้ายาบ้าก็เป็นไงกระโดดหลังคาหนีไปแล้ว นะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องอ่านหมายจับก็ได้จับได้เลยครับอ่านที่หลังก็ได้ครับส่วนใหญ่เขาไปอ่านกันที่โรงพัก นะเวลาอ่านเนี่ยใช้ปากนะไม่ใช่เท้านะบางคนตำรวจบางคนเวลาอ่านไปก็ตุ๊บตุ๊บตุ๊บไอ้แบบนั้นเขาเรียกว่าทุบนะครับไม่เรียกว่าอ่าน <laughs> เพื่อนผมเนี่ยเป็นตำรวจเยอะ FC ตำรวจเยอะผมเนี่ยนะจะรู้ดีวิธีการอ่านของเขาเนี่ยพออ่านแล้วมันดิ้นแล้วก็จะดังๆตุ๊บตุ๊บนะครับเราต้องเห็นใจตำรวจ นะอ่านไปก็ตุ๊บตุ๊บนะครับบางคนนี่ขณะอ่านหมายจับนี่หน้าตาจะบวช หน้าตาเขียวช้ำกันเป็นแถวเลยเพราะอะไรเพราะคุณดิ้น นะ ตำรวจเขาเลยต้องอาจจะใช้บาทาตุ๊บตุ๊บนะครับ นะครับต่อสู้ขัดขวางการจับกุมเนี่ย นะวิอาญามาตราถ้าผมจำไม่ผิดก็83เนี่ยวรรคท้ายนะเขาบอกว่า นะชุดจับกุมก็สามารถที่ใช้วิธีการเท่าที่จำเป็นและเหมาะสมได้ ก็อาจจะมีตุ๊บตับอะไรบ้างธรรมดา นะจับคนร้ายจะบางคนบอกจับคนร้ายทำไมไม่ก้มลงกราบมันเลย สวัสดีครับกราบแทบเท้า พ่อมหาโจร กราบเรียนเชิญไปโรงพักมันคงไม่ได้หรอกครับเพราะว่ามันคนร้าย เข้าใจนะผมก็มีพรรคพวกเป็นตำรวจเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะเราก็อยากจะเห็นใจตำรวจด้วย ตำรวจดีก็มีตำรวจเลวก็มี ทนายก็เหมือนกันดีก็มีทนายโจรก็มี ทนายวิ่งเต้นล้มคดีก็เยอะ ทนายช่วยเหลือพวกพ่อค้ายาเสพติดก็มี นะครับนะทนายสายโจรก็มีสายสีเทาปลอมเอกสารยื่นส่งศาลก็มีมันมีหมดอะ ทุกอาชีพมีทั้งคนดีและคนเลวนะฮะ นะครับตัวผมเองก็ไม่ใช่ว่าจะดีอะไรนักหนาหรอกแต่เพียงแต่ว่าผมไม่เคยทำผิดกฎหมายและศีลธรรม ไม่เคยใช้เอกสารปลอมไม่เคยวิ่งเต้นล้มคดีไม่เคยค้ายาเสพติด นะครับนะที่อยู่มาได้ทุกวันนี้ก็เพราะอะไรเป็นคนดีแต่ว่าปากอาจจะเป็นไง ปากหมาหน่อยเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมเป็นคนรักหมาไง เพราะฉะนั้นปากผมกับปากหมามันจะคล้ายๆกันสังเกตแต่ปากผมกับปากหมาคล้ายนะครับคือผมเนี่ยก็ปากคล้ายๆเฮงไกไล แล้วก็ไอ้โชคไอ้ดีหมาผม4ตัว สี่พี่น้อง นะครับเป็นหมาพันธุ์บางแก้วเจอใครกัดเลย พอมัน นะครับมันเดินไปไหนก็พ่อนะครับ มันมองหน้าพ่อมีคนเดินมามันหัน มาทางพ่อพอพ่อพยักหน้าปุ๊บมันกัดเลยครับ นะครับ นะยังไม่ทันสั่งเลยแค่พยักหน้าเฉยๆนะ หมาผมนี่มันน่ารักครับ นะครับแล้วผมก็เป็นคนปากหมาครับ นะใครบอกผมเป็นคนปากหมาเนี่ยผมยอมรับเป็นเรื่องจริงเลย มันเป็นสัญลักษณ์ของผมเนี่ย นะถ้าผมไม่ปากหมานะคนติดตามจะ 900,000 แล้วนะครับตอนนี้จะ 900,000 คนแล้วครับ แอปพลิเคชัน Facebook มีคนติดตามอยู่ประมาณใกล้ๆ 700,000 นะครับแอปพลิเคชันYouTube มีคนติดตามอยู่ประมาณใกล้ๆ 200,000 จะ 900,000 คนแล้ว ก็กราบขอบพระคุณพวก IO หน้าม้า FC ติ่งทั้งหลายที่ติดตามนะครับ นะครับของผมเนี่ยมีคนติดตามเนี่ยมากขึ้นทุกวันไม่มีลดนะครับเพราะอะไรเพราะผมเป็นสายฮา ไม่จริงจังอะไรกับชีวิต นะไม่ต้องกลัวติดคุกติดตาราง อาจจะมีคนฟ้องหมิ่นประมาทบ้างไม่เป็นไรแล้วครับธรรมดานะปากเราเป็นอย่างนี้เราก็ต้องไปศาลไม่เป็นไร นะอะไรทำผิดก็เป็นไงยอมรับผิด นะครับอันไหนไม่ผิดก็สู้คดีไปผมเป็นคนง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะ นะอีก 3-4 ปีก็60เกษียณละ นะพอหลังจาก60ก็นะสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญคืออะไรครับ เราต้องหาบ้านใกล้ๆวัดทุกวันนี้บ้านผมเนี่ยทั้งรัชดาและก็รามอินทราใกล้ๆวัด พอตายเสร็จแล้วก็เผาที่นั่นเลยไม่ต้องไปหามไกลเปลืองค่าใช้จ่ายในการขนส่ง <laughs> เห็นนะหรือไม่ก็ใกล้โรงพยาบาลก็ผมก็บ้านผมใกล้โรงพยาบาล นะครับบ้านที่รามอินทราก็ใกล้โรงพยาบาลสินแพทย์นะครับผมก็มีเพื่อนเป็นหมอที่นั่นหลายคน นะครับนะเป็นหมอผู้เชี่ยวชาญหลายคนอยู่ที่นั่นนะครับเป็นเพื่อนกัน นะครับเยอะแยะนะครับที่นั่นนะฮะหลายคนหมอนะฮะแล้วก็ อีกบ้านรัชดาก็ใกล้โรงพยาบาลพระราม 9ถึงเวลาก็หามส่งโรงพยาบาลพอตายเสร็จก็หามส่งวัด ชีวิตอย่าคิดอะไรเยอะ อย่าคิดคดโกงอย่าคิดไปวิ่งเต้นล้มคดีอะไรต่างๆเนี่ยถ้าใครเป็นทนายความไปวิ่งเต้นล้มคดีนะวันๆก็จะมีหมายจับมา เครียด นะครับหมายจับมาหมายจับมาแล้วก็จะมีความทุกข์ นะครับเราต้องเป็นคนดีนะครับแค่ปากหมาอย่างมากก็โดนฟ้องหมิ่นประมาท นะครับเอาแค่นั้นไม่เป็นไรหรอกใครอยากจะฟ้องมาเท่าไหร่ก็เชิญนะครับนะส่งมาเลยครับ นะครับอันนี้ก็สบายนะครับนะทนายคลายทุกข์เนี่ยให้ความรู้ทางกฎหมายก็อย่าลืมนะครับวกกลับไปเรื่องเดิม ก็ พยายามจับไม้ได้นะครับขับรถชนคนตายเนี่ย ผู้หญิงตาย ท้องกลมเนี่ย นะมารับสารมายอมรับผิดชดใช้ค่าเสียหายเขา การขับรถชนคนเนี่ยนะครับ เราโดยทั่วไปเกิดอุบัติเหตุไม่ว่าเราผิดหรือถูกนะครับเราต้องหยุดก่อนนะครับ ในกฎหมายจราจรนะหยุดครับหยุดรถ2แจ้งเจ้าหน้าที่3ช่วยเหลือต้องทำ3อย่าง ตามกฎหมายจราจรนะครับ เห็นว่าได้ความรู้ได้ประโยชน์ก็แชร์ไป นะครับตอนนี้ 3,600 คนแล้วเข้ามาดูครับ กราบแทบเท้า FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามานะครับ บริจาคร่างกายด้วยครับอ๋อนะครับร่างกายผมยังไม่ได้บริจาคนะครับ ยัง นะครับนะอะไรเนี่ยนะครับชอบในการพูดของอาจารย์เดชามาก <laughs> นะครับสบายๆนะครับ นะบางคนเข้าตอนนี้นะครับก็กราบเรียนนิดนึงในเพจเราเนี่ยอาจจะมีคนเข้ามาด่าเยอะ นะก็เป็นพวกขาประจำเราก็จะบล็อกบล็อกบล็อก บล็อกหมายถึงปิดกั้นการมองเห็นบล็อกแล้วก็เสร็จแล้วก็ลบคอมเมนต์หมายถึงลบความเห็นต่างๆที่เข้ามาด่าผมหรือมากันแนะกันแหนซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่ใครแล้วครับ ขาประจำของผมเองครับ <laughs> ขาประจำผมใครครับทนายความคนดังครับ ทนายความคนดังก็ประกอบไปด้วยทนายความที่อะไร ทนายความที่โดนศาลออกหมายจับ2 คดีครับ เจ้าเก่าครับขาประจำ <laughs> นะครับและอีกรายก็พวกนกหัวขวาน นะอีกรายก็พวก FC ของพวก อะไรต่ออะไรต่างๆเข้ามานะครับก็พวกกลุ่มนั้นน่ะ พวกกลุ่มทนายโดนหมายจับเนี่ยเข้ามาเขาก็นั่งมาคอยด่าคอยอะไรผมก็ต้องบล็อกไป เราก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วเข้ามาแล้วก็บล็อกนะบล็อกแล้วก็ไม่ให้เขาเข้ามาอีก เข้ามาอีกก็บล็อกอีกลบอีก เข้ามาด่าผมแบบนั้นแบบนี้ไอ้เบี้ยวไอ้ห้อย นะอะไรต่ออะไรกันแนะกันแหนผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะผมก็บล็อกไป นะครับ นะเพราะคนที่เป็น FC ผมไม่มีใครมาด่าผมแล้ว นะผมเชื่อ FC ของผมนะผู้น่ารักทั้งนั้นนะ มีแต่เข้ามาสรรเสริญเยินยอผม นะ FC ผมก็รักผมเขาจะมาด่าผมทำหอกทำดาบอะไรไอ้หอกหักสากกระเบือทั้งหลาย นะครับ